ครับ วันนี้นะครับมาต่อเนื่องนะครับในส่วนของ หลวงปู่ทวดนะครับ แนะนำนะครับพระเหรียญนะครับ หลวงปู่ทวดในวันนี้ที่มีนะครับ วันนี้จะมาดูแถวนี้กันนะครับ ว่า เรามีพระอะไรกันบ้างหน้าพระนะครับ อันนี้เป็นพระสะสมนะครับ นะของผมเองนะครับ องค์แรกนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้นะครับ ออกวัดพระโคะนะครับ นะออกวัดพระโคะ องค์เล็กสวยนะครับ ประมาณนิ้วก้อยเราเองนะครับ ออกปี อะไรครับเนี่ย2547นะครับ2547อันนี้เป็นพระแท้นะครับ อาจจะขยื่นบล็อกขยื่นนิดหน่อยนะครับ อันนี้นะ หน้าหลวงปู่ทวด ด้านหลังเป็นวัดพระโคะนะครับ องค์ต่อไป องค์นี้นะครับสวย นะ อันนี้ก็ไม่ใช่หลวงปู่ทวดโดยตรงนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ เป็นตำนานของหลวงปู่ทวด คือเจดีย์เด็กเจดีย์ เด็กวัดเจดีย์ไข่นะครับ ที่ตำนานว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเอาไป ทิ้งไว้ไม่ใช่ทิ้งไว้ให้ดูแลวัด เขาเรียกว่าวัดไอ้ไข่นะครับ หรือวัดไอ้ไข่ที่สุชนนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับเม็ดแตง ออกวัดพระโคะนะครับปี52นะครับ สวยนะครับ อันนี้ใหม่ นี่ผมไปมาเช่ามาเองนะครับ ปี2552นะครับ 52นะอันนี้สวยนะครับ เลี่ยมให้กับ เด็กๆหรือว่า ผู้หญิงนะครับที่ชอบของที่ไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้เหมาะเลย อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็มาจากวัดเหมือนกันนะครับ อันนี้สวยนะครับ อันนี้เป็นกระไหลเงินนะครับ กระไหลเงินกระไหลเงินอันนี้เหมือนกันนะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับกระไหลเงิน เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ ทวด หลวงปู่ทวด โอเค องค์ต่อไปครับองค์นี้นะครับแจ่มเลย องค์นี้ เลยสวยงามมากครับสวย หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ครับ ปีนี้น่าจะออกประมาณปี36นะครับ ปี36เป็นเหรียญน้ำเต้านะครับหน้าเก็บ แผ่นสวยคมชัดนะครับเหรียญธรรมชาติเหรียญรูเจาะนะครับ รูเจาะคมนะครับตรงนี้นะครับเจาะคม รูเจาะคมนะฮะ เจาะคม ข้างหลังเป็นยันนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยยัน ดีอยู่แล้วนะครับ นะองค์นี้นะครับสวยๆนะครับองค์นี้ สวยงามนะครับหน้าคมชัดนะครับเหรียญคมๆตัวอักษรคมๆนะ ผิวเนี้ยประมาณปีประมาณนั้น น่าจะต่ำกว่า35นะครับตัวนี้ หรือไม่ก็ปี2กว่าปี2กว่า ดูอีกเหรียญหนึ่งครับเหรียญนี้หลวงปู่ทวด รุ่น สวยครับ รู้สึกจะเป็นตะกรุดนะครับนั่งมีตะกรุดอยู่ด้านล่างนะครับองค์นี้สวยครับ องค์นี้สวยนะครับมีเหรียญคือขอบเจาะนะครับปิ้นๆนะครับ เจาะเหรียญแท้นะครับ อันนี้ของฝากจากพระอาจารย์นองนะครับรุ่นนี้พระอาจารย์นองนะครับ ปี 2545 นะครับ 2545 เหรียญไม่เก่ามากนะครับแต่เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยนะครับเหรียญสวยสวย ต่อไปนี้ที่ได้มานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญ อะไรก็ไม่ทราบนะฮะแต่เก็บไม่ค่อยดีนะครับไม่รู้ว่าใช่หลวงปู่ทวดหรือเปล่า แต่ว่ามันก็อยู่ใน คล้ายๆนะครับหลวงปู่ทวดอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับเป็นเนื้อชันหมากนะครับแต่ว่าสึกนะครับเก็บไม่ดีเนี่ยครับเสียดายมากนะครับองค์นี้นะครับ ถ้าดูเนื้อเก่าๆเนี่ยผมว่าจะมีประมาณ 2,000 กว่าปี 2010 กว่าได้นะครับตรงนี้นะเก่ามากเป็นพระอายุ 40-60 ปี นี้ครับอันนี้สวยเลยนะครับนี่เนื้อว่านคุกลักนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านคุกลัก ถ้าคุกลักนี่ต้องบอกว่า ถ้าเก่าขนาดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีประมาณ ปี 2000 นิดๆแหละฮะไม่เกิน 2010 นะครับแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่แต่ว่าเนี่ยหลวงปู่ทวดแน่นอนนะครับ ด้วยทรงนี้เนี่ยนะครับกดมาสวยนะครับสภาพสวยมันๆเลยนะครับผิวคุกลัก นะฮะเป็นพระที่ ถ้าดูสภาพแล้วเนี่ยนะครับเป็นพระเก่านะครับแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ นะครับต่อมาครับก็เป็น เหรียญสองโลกนะครับเหรียญสองโลกจะมีข้างหน้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังก็จะเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน เพชรใบมะยมนะครับ องค์นี้เก่าครับนี่องค์นี้นะครับลงรักไม่ใช่ลงรักเรียกอะไรนะเคลือบพลาสติก เคลือบพลาสติกนี่ในสมัยก่อนนี่ ฮิตกันช่วงประมาณปีสัก 2510 ถึง 2520 นะครับที่เก่าประมาณนั้นเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับแค่เก็บนะครับแล้วก็มาดูองค์นี้ครับนี่ องค์นี้เนี่ยก็จะกระไหลทองสวยแต่ว่าไอ้อันความสวยเมื่อกี้มันก็มาจากไอ้พลาสติกเมื่อกี้ครับ ผมได้มาแล้วพลาสติกมันหลุดครับข้างในก็เป็นกระไหลทองนะครับ เป็นองค์กระไหลทองสวยนะครับ นะสวยรูเจาะนี่ชัดเจนนะครับว่าของแท้แน่นอนนะครับดูครับ ของแท้แน่นอนนะครับ นะองค์นี้นะครับ นี่องค์นี้นะครับที่ว่ากันสององค์นี่องค์นี้องค์นี้ องค์นี้องค์นี้องค์นี้ ดูครับมันวาวนะครับ สังเกตดูครับรูเจาะนะครับ ข้างหลัง นี่หลวงปู่ทิมนะครับเจ้าวาด ที่ต่อจากหลวงปู่ทวดนะครับ สวยครับ วันวาวนะครับขอบตัด ดูครับหูเจาะนะครับคมๆครับ นี่ของแท้แน่นอนอันนี้ก็เป็นรูปหล่อใหม่นะครับหลวงปู่ทวด ส่วนใหญ่รูปหล่อพวกนี้นะครับจะออกจากวัด หลายๆวัดก็ทำมานะครับโดยพึ่งที่บารมีหลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ว่าจะออกวัดไหนนะครับขอให้นึกถึงหลวงปู่ทวดนะครับรับรองได้ว่า เป็นที่เขาเรียกว่าอะไร ยังไงก็แล้วแต่บารมีท่านก็คุ้มครองนะครับไปไหนมาไหนนะครับหลวงปู่ทวด นี่มาดูนี้ดีกว่าครับอันนี้ได้มา ได้มาจากพระบ้านนะครับพระบ้านเนี่ย คือเนี้ยที่ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นเนื้อผงที่ เก่านะครับค่อนข้างเก่าแล้วก็ดูแบบแห้งนะครับ แห้งดีนะครับแล้วก็หน้าหลวงปู่ทวดนี่ชัดมากนะครับมียันตรงกลางด้วยนะครับมียันนะตรงกลางด้วย ยันนะตรงลูกแก้วนะครับหลวงปู่เนี่ยสัญลักษณ์หลวงปู่ทวดเลยแต่เนี้ยไม่รู้ที่มานะฮะไม่รู้ที่มาแต่ข้างหลังเห็นไหมสีชมพูสีชมพูเลยนะครับ นะเนื้อปูนสีชมพูนะเนื้อผงสีชมพูเขียวเลย นะครับเนื้อเนี่ยผมว่าน่าจะมีเก่าประมาณนัก ปี 2005 ขึ้นมานิดๆนะครับนิดๆไม่ใหม่นะครับแต่ก็ไม่เก่ามากถึงขนาดปีไม่เป็นร้อยปีนะครับน่าจะมีสัก ผมว่าน่าจะมี 40-50 ปีได้นะครับเนี่ยองค์เนี้ยไม่ทราบที่มาใครทราบช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันครับเช่ามาอีกวันหนึ่งก็ไปเจอมาองค์นี้นะครับเห็นไหมครับเนื้อ เขียวเลยนะครับสีชมพูติดมาด้วยแต่อันเนี้ยมีรอยเขาเรียกว่าปั๊มหลังนะครับคล้ายๆหลวงปู่ทิมเลย ไม่รู้จะใช่ พิมพ์จากหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะครับคอเอียงๆนะครับเห็นไหมฮะแต่เนื้อนี่เหมือนกันองค์เมื่อกี้เลยนะครับลองมาเทียบกันดู เนื้อเนี่ยเนื้อเดียวกันเลยนะฮะเนื้อเดียวกันเลยเนื้อเดียวกันดูนะแตกลายงามแตกเหมือนกันเลยขอบ แตกนะ อันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตอนที่กดมาใหม่ๆเนี่ยยังไม่แตกนะครับพอเริ่มแห้งนะครับพอเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มใช้เริ่มแห้งเนี่ยมันค่อยๆแตกเหมือนกับสมเด็จนะฮะ เหมือนสมเด็จที่ พิมพ์ปั๊มขึ้นมานะครับเป็นผงน่าจะเป็นผงเดียวกันแต่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ จะแนะนำประมาณนี้นะครับหลวงปู่ทวดบอกเลยว่าบารมีหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับแค่นึกถึงนะครับแล้วก็ท่องบทสวดนะครับนะโมโพธิสัตโตอรหันติมายะอิติภควาแค่นี้นะครับ แล้วก็3จบนะแล้วก็ขอบารมีหลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับเรื่องนี้เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่รู้ว่าคนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าท่านไม่เจ๋งจริงนะครับอายุกว่า 400-500 ปีเนี่ยคงไม่มีใครพูดถึงแล้วก็เล่นหากันมาถึงทุกวันนี้สะสมมาถึงทุกวันนี้นะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ ผมจะมา แนะนำด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับนะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube หรือช่อง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าอันไหนที่มีประโยชน์นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากได้พระ หรือว่ามีพระที่อยากจะ เอามาให้ผมช่วยดูให้ หรือว่าเอามาแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีนะครับ ถ้าเจอคลิปนี้นะครับ ทักมาได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับ